สวัสดีค่ะ พิมพ์พรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันในนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนคุณพฤกษ์จะเป็นยังไงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อ่าอันนี้จะเป็นการวางแผนทั้งปีเลยนะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยคุณพฤกษ์ถ้าคุณพฤกษ์ทราบลัคนาให้ดูลัคนาคู่กับราศีไปเลยคุณพฤกษ์จะได้แม่นยำมากๆเรามาช่วยกันวางแผนอ่าให้กับตัวคุณพฤกษ์เองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเราควรจะมีแผนไปในทิศทางไหนคิดดูสิถ้าเราวางแผนเนี่ยนะแล้วชีวิตเราเป็นไปหรือดำเนินไปตามแผนที่เราวางอ่ะเรามีความสุขนะเวลาที่เราไม่ได้วางแผนอะไรเลยแล้วอยู่ดีมันมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นเกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นสิ่งดีเราก็รู้สึกดีแต่ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีเราไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อนเราก็จะรู้สึกแย่รู้สึกแซดแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะเราจะมาวางแผนไปพร้อมๆกันสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะได้ไม่มีอะไรที่มาทำร้ายเราได้นอกจากอดีตที่ผ่านมานะคะมาเริ่มกันเลยค่ะในวันที่ดาวย้ายดาวใหญ่ด้วยนะอ๋อดาวใหญ่ที่ย้ายเนี่ยนะเพราะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงดาวใหญ่ๆที่ย้ายส่วนแต่ละเดือนเนี่ยนะก็จะเป็นดาวยิบดาวย่อยดาวเขาเรียกว่าเล็กๆที่รู้สึกว่าน่ารักมามาไปไปทำให้มีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นแต่ในช่วงจังหวะที่ดาวใหญ่ย้ายเนี่ยเราจะใช้ดาวใหญ่ๆเนี่ยเป็นการวางแผนไทม์ไลน์ให้กับตัวเองก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียสมดุลในชีวิตนั่นเองค่ะเริ่มกันในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เลย สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวพระเสาร์เดินหน้าออกจากลัคนากุมเข้าไปอยู่ในลัคนามีนเรือนลาภะของคุณพฤกษ์นั่นเองอ๋อ พระเสาร์เนี่ยนะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะราภะเนี่ยนะอะไรพะพะเนี่ยถือว่าดีหมดสุภะคือความเจริญก้าวหน้า อ่าสุภะเนี่ยก็หมายถึงการเรียนก็ได้หมายถึงการศึกษาก็ได้หมายถึงการพัฒนาตัวเองก็ได้หรือหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณพ่อก็ได้เข้าไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยก็หมายถึงลาภะก็คือความโชคดีโชคลาภเลยเรื่องเงินเงินทองทองเลยแล้วสุภะอีกขาหนึ่งเนี่ยเขาแปลเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย อ่าเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับของชิ้นใหญ่ที่คุณมีความตั้งใจที่อยากจะได้อยากจะทำอยากจะสร้างอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวพระเสาร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยอยู่ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลา สอง ปีครึ่งเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคุณเนี่ยจะมีการทำอะไรสุภะลาภะบางคนมีการลงหลักปักฐานเรื่องการสร้างที่อยู่อาศัย อ๋อมีการได้มรดกมีการทำอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของใหญ่ๆเช่นบางคนมีการอยากจะเปิดบริษัทเปิดกิจการเปิดอะไรที่เป็นของตัวเองนี่ตั้งหลักตั้งแต่ปีหกเก้าเลยนะคุณอาจจะได้มาภายในปีหกเก้าหรืออาจจะไปได้ตอนปีเจ็ดสิบก็ได้แต่แน่นอนค่ะคุณจะต้องได้เกณฑ์นี้ ก่อน สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แน่นอนพิมพ์บอกเลยเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งเป้าไว้เลยว่าคุณจะทำอะไรอ่าแต่คุณพฤกษ์หลายๆคนเนี่ยที่พิมพ์รู้จักเนี่ยนะมักจะมีในเรื่องของบ้านอยากจะสร้างบ้านจังเลยซื้อที่ไว้นานแล้วอ่ะอืมอยากจะทำบ้านจังเลยหรืออยากจะเปลี่ยนย้ายบ้านจังเลยอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยตัวเองเพราะฉะนั้นเกณฑ์นี้มีเวลาสองปีครึ่งให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณจะต้องมีการจัดทำอะไรตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอนอืมนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเลยค่ะดาวพฤหัสบดีเดินเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะแล้วได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนี่ยิ่งใหญ่มากเลยสหัชชะเป็นมหาอุดนั่นแปลว่าอ๋อ พระฤหัสบดีเนี่ยนะเขามาจากอะไร อ่าเขามาจากดาวเจ้าเรือนลาภะและมรณะนะแล้วเข้ามาอยู่ในสหัชชะเนี่ยนะแปลกันเลยว่าคุณเองเนี่ยลาภะสหัชชะคุณจะได้ลาภเออหรือมีการติดต่ออะไรกับสหัชชะ connection ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ยมีความสมหวังมากกว่าผิดหวังเพราะได้ตำแหน่งมหาอุดอ่าแล้วมรณะสหัชชะใครที่หายจากคุณไปนานแล้วบางคนมีลูกค้าเก่า หายไปนานมากเลยได้เสียนานไหมเออนานมากเลยนะช่วงเวลานี้กลับมาแล้วก็กลับมาติดต่อค้าขายกันทำธุรกิจกันเหมือนเดิมเลยยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยหรือบางคนน่ะมีการแนะนำต่อไปพบปะไปเจอใครก็นำพาเอาเรื่อง connection ไกลๆมาให้คุณอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นหลังวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าสหัชชะนำพาเอาผลประโยชน์ดีๆมาให้กับคุณเคล็ดลับเลยห้ามมีปากเสียงกับใครทำตัวเป็นเขาเรียกว่าคนของสังคมให้มากที่สุดเลยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส คุณจะต้องมีอารมณ์ที่รู้สึกว่าสดใสซาบซ่าตลอดเวลาคุณจะต้องมีพลังงานบวกให้กับตัวเองที่ไม่ได้ไปพร้อมบวกกับใครนะคุณเออพิมพ์ต้องบอกว่าเคล็ดลับในช่วงเวลาหลังวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคุณต้องพยายามพบปะสังคมให้มากมี contact มี connect อะไรตรงไหนต้องไปกับเขา พยายามนำพาพลังงานบวกเข้ามาคนที่ toxic กับคุณ ตัดจบเลยค่ะคนที่รู้สึกว่าคุยแล้วมีแต่ปัญหาตัดจบเลยค่ะยิ่งคุณจบเร็วเท่าไหร่พลังงานแห่งนี้เลยค่ะดวงดาวของมฤตยูเนี่ยนะจะนำพาเอาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเร็วเท่านั้นมฤตยูเป็นดาวที่ทับลัคนาคุณ ทำให้คุณรู้สึกเลยว่าพี่ยูจะคอยช่วยปกปักรักษาฉันใครไม่ดีเนี่ยพี่ยูก็จะคอยปัดออกไปอ่าแล้วพี่ยูก็จะเป็นแรงดึงดูดให้นำพาเอาสิ่งดีๆเข้ามาถึงฉันพี่ยูอ่ะช่วยฉันอยู่นะและเขาจะช่วยฉันจนกว่าเขาจะไปจากฉันนี่แหละเนี่ยให้คุณรู้ไว้เคล็ดลับนี้ยังคงอยู่กับคุณเพราะฉะนั้นใครที่ไม่โอเคกับคุณตัดจบให้เร็วที่สุดอย่าเลี้ยงไข้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราต้องมีพลังงานสดใสและบวกเท่านั้นค่ะเราไปต่อกับสิ่งที่ดีค่ะสิ่งที่ไม่ดีเราพอแค่นี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นเร็วไปเร็วค่ะเออเราจะมานั่งจมปักกับสิ่งที่ปวดหัวและเป็นปัญหาทุกๆวันไม่ได้ค่ะอันนี้คือเคล็ดลับนะบอกไว้ก่อนอ๋อนะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่ยี่สิบตุลาคมเลยค่ะคุณดาวพฤหัสบดีเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุแล้วมาอยู่ในบ้านของอาทิตย์อ่ะเป็นมิตรกับครูด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่มิตรคู่เนี้ยส่งเสริมมาเพิ่มทำให้ตัวคุณเองมีในเรื่องของการยกระดับตัวเองเรื่องอะไร ลาภะพันธุยกระดับตัวเองในเรื่องของสินทรัพย์ บางคนทรัพย์ในดินสินในน้ำนะเพราะว่าสัมพันธ์กับเรือนมรณะด้วยเออผมต้องบอกว่ามรณะมาเข้าที่พันธุเนี่ยนะบางคนเนี่ยมีการกลับไปทำที่บ้านพ่อบ้านแม่มั่งบางคนก็มีการซื้อที่ที่ใกล้เคียงกับที่เกิดของตัวเองหรือบางทีก็มีการทำอะไรที่ลงหลักปักฐานในที่ที่เราตั้งใจมานานในสมัยเด็กๆอารมณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแต่แน่นอนเป็นในเรื่องของที่ดินซะมากกว่านะในช่วงปลายปีเนี่ยคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ได้ซื้อที่ดินได้เก็บเกี่ยวได้ผลผลิตหรือได้ทำอะไรตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าเออฉันอยากมีที่ดินสักผืนที่เป็นของตัวเองเนี่ยปลายปีเนี่ยคุณอาจจะได้ที่ดินที่ถูกอ่าราคาถูกหรือที่ดินที่ทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตก็ได้หรือบางคนเนี่ยไม่ได้ซื้ออาจจะเป็นการขายออกไปแล้วทำกำไรได้มหาศาลจะเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงปลายปีให้ดูดูกันไว้ว่าบางคนมีเกณฑ์ซื้อบางคนมีเกณฑ์ขายบางคนมีเกณฑ์ในลักษณะของการทำอะไรเพิ่มหรือต่อเติมออกไปที่มันรู้สึกว่าเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำของตัวเองเป็นมรดกให้กับตัวเองนั่นเองในช่วงปลายปีเนาะอืมมาต่อกันเลยค่ะในวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนเลยคุณดาวพระราหูค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยพระราหูดวงนี้เนี่ยนะพิมต้องบอกว่ามาจากเรือนกัมมะสุภะ ช่วงปลายปีเนี่ยนะเรื่องงานดีมีเฮแน่นอนอ๋อกัมมะสุภะการงานมีความเจริญก้าวหน้า การงานเป็นที่รักของทุกคนการงานมีความยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก หรือการงานมีการบอกต่อให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองมากถึงขั้นสุดก็ได้มันเป็นแบบนี้หรือคุณเองมีการอวยยศในช่วงตำแหน่งนะตำแหน่งหน้าที่การงานดีในช่วงพฤศจิกายนเป็นต้นไปอ่าแล้วดาวพระราหูเนี่ยไม่ได้อยู่แค่วันสองวันอยู่ไปถึงสิบแปดเดือนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสสำหรับการสร้างผลงานยาวนานมากพระราหูมาอยู่ในเรือนของพระเสาร์อ่าแล้วพระเสาร์ไปอยู่ในเรือนของพระรหัสแบบนี้คุณรู้ไหมเป็นคู่ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงแบบไม่ได้ผิดแปลกนะเปลี่ยนแปลงตามหลักธรรมชาติอืมเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจังหวะช่วงปลายปีอ่ะคนที่ทำงานประจำอาจจะอยู่ดีๆหัวหน้าก็จับย้ายเนาะจับย้ายไปทำงานกับใครก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้จักคือมันเหมือนใหม่ไปหมดเลยอ่ะแว็บแรกคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดแต่สัญญาณต่อไปคุณจะรู้สึกดีมากเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เข้ามาในช่วงเวลาเนี้ยคุณต้องรู้ไว้เลยว่านี่แหละคือโอกาส วิกฤตในโอกาสมีอยู่จริงคุณพฤกษ์เพราะฉะนั้นพิมพ์บอกเลยนะว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคุณพฤกษ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นปีกลางปีหรือปลายปี พิมพ์ใช้คำว่าดีดีแล้วก็ดี สามดี เลยนะ เพราะว่าแต่จะดีแต่ละเรื่องแตกต่างกันออกไป ช่วงต้นปีเนี่ยอาจจะดีเขาเรียกว่าในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินอ่าในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเล็กๆบ้างอะไรบ้าง ช่วงกลางปีเนี่ยจะเป็นเรื่องดีที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์เน้นๆก่อร่างสร้างตัวได้อ่าเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องเงินติดมาด้วย ช่วงปลายปีเนี่ยดีเยี่ยมเรื่องการงานและชื่อเสียงเพราะฉะนั้นพฤษภเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย สามดี เลยที่พิมพ์ให้เนี่ยพิมพ์ถึงบอกว่าเนี่ยคือไทม์ไลน์ที่คุณจะต้องรู้ล่วงหน้าว่าถ้าเราดีขนาดเนี้ยเราจะต้องทำอะไรให้กับตัวเราเองบ้างเราจะปิดประตูอยู่ในห้องอยู่เฉยๆหรอหรือเราจะทำงานแค่บนโต๊ะของเราหรอมันไม่ใช่เราจะต้องโฟกัสไปในเรื่องไหนเนี่ยค่ะอันนี้คือตัวอย่างที่กำลังจะบอกทุกคนว่าถ้าคุณรู้จังหวะของปีหน้าก่อน คุณจะจัดการตัวเองไปในรูปแบบไหนก็ขอให้ตรงกับจังหวะที่พิมพ์ให้แล้วคุณจะมีความสำเร็จแบบชนิดที่คุณไม่ต้องผิดหวังอะไรในชีวิตเลยอ่ะอ๋อนะเพราะว่าตอนนี้พิมพ์ต้องมาบอกล่วงหน้าแล้วแหละเพื่อให้คุณอ่ะได้เตรียมตัวเพราะว่าพิมพ์ทำหนังสือเล่มนี้แล้วบอกคนที่ทำหนังสือเล่มนี้ไว้ล่วงหน้าไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะนั่นคือหนังสือเข็มทิศดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีคนสั่งไปแล้วนะแล้วได้ไปแล้วด้วย แล้วก็อ่านกันแล้วด้วยเป็นดวงส่วนตัวของแต่ละบุคคลเลยนะหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกว่าตัวคุณเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเลยถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะพิเศษด้วยเราต้องคุยกันก่อนดูดวงฟรีกับพิมพ์พรสวรรค์จากราศีในราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทค่ะปีละครั้งเท่านั้นนะอืมสำหรับคลิปวันนี้พิมพ์ต้องขอขอบคุณคุณพฤกษ์มากเลยที่ติดตามกันมายาวมากแล้วขอให้ติดตามกันใหม่ในคลิปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนมกราคมเจอกันแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ